เท่าไหร่เนี่ยขายเท่าไหร่
ไม่แน่ใจพี่ปล่อยง่ายเท่าไหร่ครับ
หมื่นนึงได้ไหม หนึ่งหมื่นนี่ พระสองปีโหสุดยอดเลย ชนวน นี่ โอเคไหม ได้ไหมครับ
ถ้าไม่งั้นพี่ก็จะเอาราคาเท่าไหร่พี่แจ้งได้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวคุยกัน
แล้วพี่ที่ว่าพี่บอกว่าหมื่นกว่าๆไหมครับพี่ให้ได้เท่าไหร่
ใช่เนี่ยหมื่นหนึ่งพี่เพราะผิวเนี่ยมันดำตรงไหล่เห็นปะมันมีดำแล้วก็ จมูกมันจะมีสันไอ้ตำหนินิดนึงนะครับ
เต็มราคาราคา
จมูกโด่งครับแต่แต่ตรงสันมันมันมันเป็นการปั๊มแล้วแบบเป็นรอยจากบล็อกไม่ใช่จากบล็อกปกติเลยครับประมาณนี้ อันนี้หมื่นหนึ่งโอเคลองดูครับพี่
ปล่อยไม่ได้ครับ
ราคานี้เลยฮะได้องค์หนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์พี่ก่อน ซื้อพี่เขานะครับตังค์ไปเลยครับองค์เดียวฮะนี่คือพระปีหกสามนะสองปีเองเนาะ
ครับสองปีครับ
สองปีเองพี่ได้มาตอนเท่าไหร่แพงไหม
มาผมว่าสาม
สามร้อยคือพระเป็นองค์เนี่ยเราก็ซื้อแต่ซื้อตามสภาพนะที่พี่บอกพี่ก็หมื่นกว่าเนี่ยก็มาดูผมก็ต่อพี่ก็หน่อยนะครับ ก็ก็อยู่ที่จมูกอยู่ที่ผิวนะครับพี่โอเคขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ